หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
น้องไบร์ทครับ วันนี้น้องไบร์ทกินคัพเค้ก ส่วนน้องบิงมีไม้คทาวิเศษ
ใช่แล้วก็มีหมี
ใช่ทุกคน
ก็มีคัพเค้
วันนี้นะครับเรามาเจอกับ
ก
map Obby แบบหวานแหวว มีแต่ความน่ารักสดใส เดี๋ยวเราไปตะลุยกันว่าจะเจออะไรบ้าง
พี่ไบร์ทถ้าเราไปถึงด่านอะไรเราต้องหยิบอันนั้นแป๊บนึง
นี่ทุกคน
ด่านนี้คือใส่ลุง
เหมือนเราเข้าไปในปราสาทเจ้าหญิง
ด่านนี้คือใส่ลุงเราต้องเอาใส่ลุง
ว้าว ตอนนี้นะครับ เราเจอสายลุงด้วยไบร์ทถือสายลุงด้วยเหรอ โอ้โห
ใช่
ตอนนี้นะครับเราจะกระโดดผ่าน
อยากถืออ่ะ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนาะ
ของแม่กิฟต์
<laughs> ที่นี่นะครับจะเป็นแมปแบบหวานๆเลยนะ
หนูถึงแล้ ว
เหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงนะ
เพื่อนเพื่อนหนูถึงแล้วนี่
ใช่
น้องบิงไปรออยู่ตรงนู้นแล้ว มีเหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงมากๆ
เทียบ
แต่ถ้าเราตกก็ตายใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตกหรือตายตกตาย
มีเครื่องสำอางเยอะมากๆ ตอนนี้นะครับ เราจะเข้าไปในห้อง salon and spa เป็นห้องตัดผมแล้วก็นวดตัว
ว้า
ว้าว
ว เดี๋ยวไปใส่
ว้าว
มีชุดให้เลือกเยอะเลยครับทุกคน
นี่เอาชุดนี้
สวยอะ่ะ
เรา
โอ้โห น่ารักอะ่ะโอ้ยอันนี้
พี่ไบร์ทห้ามไปกดอันนั้นนะทำไมอ่ะ
ฮะ กดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้ากดกดกดแล้วมันจะติดตลอด
ฮะ จริงปะ
จริงลองกดไหม
โอ้โห ไหนลองกดสิ มันคืออะไรกันแน่เอากดเลยเหรอโอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ดูหน้าไบร์ทสิ
เนี่ยมันจะเป็นตลอด
อ๋อ ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่ามาร์กหน้า
ใช่มาร์กหน้า
ใช่ น้องไบร์ทติดแผ่นมาสก์หน้า
เอาออกไม่ได้เลย
เอาออกไม่ได้เลยครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไหนเราเข้าไปสิ น้องบิงบอกว่าเจอด่านหุยทุกคน
เฮ้ย
มีน่ารักไหม
อันไหนอันไหนอ่ะ
อันไหนดีไบร์ท
อันกลางกัน
อันกลางเหรอ โอ้ยอันกลางถูกครับทุกคน
ลองดูสิ
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย โอ้มันเป็นหลอกตา เมื่อกี้ เรานึกว่าถูกนะ อันนี้ต้องผิดไหมเนี่ย
อันนี้ อ๋อ
ไม่บันไดผิด
นี่อันนี้ หนูถูกหนูถูก
หู โอ้ยไปผิด
ไม่อันนี้
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
หนูหนูถูกเอง
เก่งมากบิงเลือกถูกอัน
บันไดอันนี้
ตอนนี้นะครับ เราปีนขึ้นข้างบนแล้ว หุย
ช่องนี้แคบมาก
มุดเข้ามา หูน่ารักอะ่ะ เราทะลุ อุ้ย
อันนี้เหรอ
<laughs> มีคุกกี้ด้วย
อันนี้เหรอพี่เราลงไปสิ
อุ้ยทุกคน ทุกคนเห็นข้างล่างไหม
โอ้
อุ้ยข้างล่างมันเป็นแบบร้อนอะ่ะ
ใช่
ใช่ไหม มันเหมือนที่ที่อบคุกกี้เลยนะตอนนี้
ใช่ ใช่อันไหนเนี่ยอันนี้
หุย เราเจอประตูเลือกอีกแล้ว
นี่เหรอใช่เหรอใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยถูกครับ
ว้าย
ว้า
ถ้าอันนี้ตกแล้วมันจะไม่ได้
ว เราเจออมยิ้ม
ใช่ยิ้มสวยอ่ะ
ที่ไบร์ทชอบกินน่ะโหแมปนี้มันสวยทั้งแมปเลยเนาะ
ใช่
แล้วดูผนังสิ
มันน่ารักด้วยอ่ะ
ดูตรงข้างๆสิ มุ้งมิ้งไหม
น่ารักอ่ะ
ตะมุตะมิไหม
จะมีจะมี
คุกกี้อโนเนะไหม
ถึงแล้
น้องไบร์ทบิงรอ
ว นึกถึงไว้ตลอดเลยอ่ะ
ใช่ บิงไปไวมาก
ถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับ เราจะออกประตูไปแล้ว
ว้าว
ว้าว
นี่
หุยอันนี้เป็นแบบห้องกระดุมเหรอ
ใช่ห้องกระดุม
อ๋อ มีเข็มเย็บผ้าด้วย
แต่ห้ามโดนเข็มเย็บผ้า
เราต้องกระโดด ฮะ ถ้าโดนเข็มเย็บผ้าเจ็บเลยใช่ไหมโดนเข็มทิ่ม
จะตาย
ตายเลย
ไปไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย
ว้าว โอ้ ห้องนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสวยมาก เรามาเปลี่ยนชุดให้สวยงามกันเลย
เออ
บิงล่ะ บิงเอาชุดไหน พาพาพ่อไปหาบิงหน่อย
เอานี้แล้วกัน
เฮ้ยแมปนี้มันแปลกๆอ่ะ มันเหมือนเป็นสามมิติ เป็นห้องกระจกหรือเปล่า เราออกได้ไหมเนี่ย
ออกได้
ออกทางไหนอ่ะ
นี่ตามหนูมา
ตามบิงไป น้องบิงรู้ทางออก อ๋อทางนี้เหรอ ทางไหนบิง
ตามมา
อ๋อต้องลงข้างล่าง
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่เราเจอแล้ว exit ว้าวโอ้
อันนี้อันนี้
นกฟลามิงโก้ ทุกคนครับเราต้องเลือกให้ถูกนะ
อันไหน อันไหน
นั่นไงไบร์ทเลือกผิด เราต้องเลือกให้ถูก
เพื่อนเลือกให้หน่อย
เฮ้ยถูกถูกถูก เดี๋ยวก่อนนะไบร์ทเอาอันไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาอันไหน
อันนี้
อันนี้ อ่ะไปไบร์ทถูกไบร์ทถูก เดี๋ยวก่อนนะไบร์ทเอาอันไหนต่อ ให้น้องไบร์ทเป็นคนเลือก เอาไหน เอานี้ อ๋อ น้องไบร์ทเห็นเพื่อนไปเลย <laughs> เก่งมาก เก่งมาก เราเรียกถูกประตู
อุ้ย
อุ้ยว้าว ที่นี่
อุ้ย
อุ้ยไบร์ทที่นี่มีที่เล่นทรายด้วยเหรอ มันมีวงกลมให้เราเดิน
วงกลมแบบแบบถ้าใครสัตว์ใส่ตาสั้นนะและเล่นอยู่อ่ะ
ใช่มองไม่เห็นเพราะว่ามันมันมันเหมือนทรายเลยอะใช่ไหม
มองไม่ค่อยเห็นเลย ใช่
วงกลมอันนี้มันเหมือนทรายเลย อุ้ยนั่นไง
โอ้ หนูไม่ชอบแบบนี้เลย
ไบร์ทกระโดดไม่ถึง นี่ทุกคนปราสาททรายนี้สวยมากเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวพ่อแบงค์
เย้ถึงแล้ว
ไป
หนูมีปูแหละถึงแล้วนะปูอีกตัว
วูมีปูด้วย มีปูอีกตัวหนึ่ง
เข้ามา
อ๋อทุกคน
พ่อ
อันนี้เป็นของเล่นเด็ก อ๋อ ไบร์ทอันนี้เป็นกรงหนูแฮมสเตอร์โอ้น่ารักอ่ะ มีอาหารไหม มีอาหารหนูแฮมสเตอร์ด้วย
มี หนูเข้าไปในนี้แล้
อันนั้นเป็นที่นอนของหนูแฮมสเตอร์
ว
ถ้าเราเข้าไปอ่ะ
แล้วเราจะไปโผล่ที่นี่
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนเฮ้ย
อ๋อ
เราตกมาที่ห้องนอนของหนูแฮมสเตอร์ แล้วเราก็เจอกับสัตว์ต่างๆ
มีกระรอกกับ
นี่เพื่อนๆคอยดูนะ เดี๋ยวน้องไบร์ทจะไปบ้านหลังนี้ สวยมากๆ เป็นบ้านสีฟ้าเนาะ แล้วก็เลี้ยงแกะเต็มเลยไบร์ทเร็ว
ไม้สีชมพู
ไบร์ทเร็วเราจะไปดูแกะ
สีชมพูพ่อ สีชมพู
โอเค นี่ไง
ว้าว น่ารักเฮ้ยยูหมาน่ารักอ้าวห้ามโดนแก้วหมา
น้องๆรู้ไหมครับ ว่าทำไมมีหมา เพราะว่าเขาใช้หมาเนี่ยในการต้อนแกะกับฝูง
พี่ไบ ร์ทข้างนั้นแหละ
ใช่ ไปให้ถูกทาง
เย่มา
ไป ไปกันต่อเลยครับ
เราต้องตามหนูแฮมสเตอร์
เฮ้ย อันนี้เป็นหนูอีทอีท
เราต้องตามหนูอี หรือตามชีส
อ๋อเราต้องตามรูปหนูไป
ใช่
ไปเดินตามไป
เดินตามหนูมานะ
ว้าว เราต้องเดินให้ถูกทาง
โอ้เป็นเขาวงกต
ใช่ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในเขาวงกตนี่ไงเจอแล้ว
พี่ถึงแล
นี้
ว่
ต่อไปนะครับจะเป็น
เปลี่ยนหน้าตา
จะเป็น ช่วงที่เราต้องเปลี่ยนหน้าตา เปลี่ยนให้น่ารักเลยนะ นี่ทุกคน
เฮ้ยไปเอาที่บังหน้าออกได้แล้ว
ใช่ ใครที่มาร์กหน้ามาตั้งแต่แมปแรกๆอ่ะ มาถึงตรงนี้เราเอาออกได้เลยเนาะ
ค่ะ
ว้าว น่ารักอ่ะ น้องไบร์ทหน้าเป็นสีชมพูเลย
ฮึ
เดี๋ยวส่วนเรามาดูน้องบิงมั่ง นี่
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
น้องบิงก็น่ารัก โห ที่นี่มีหน้า
มา
มีหน้าให้เราเลือกเยอะเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็น่ารักด้วย
ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาเจอร้านขายของ เป็นร้านขายขนมหวานแน่ๆเลยอ่ะ
ร้านขายเหมือนใส่ไหม
ไป
ใช่
ว้าว
เราลงไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบ
หุยเป็นลายสีสวยอ่ะ
เป็นลายแบบเหมือน่ลายตา
ใช
ใช่ ยิ่งเดินยิ่งงงเลยอ่ะ โห เพื่อนๆงงไหมเนี่ย
หนูไม่งงเลยอ่ะ
ไม่ค่อยงงเท่าไหร่หรอก อันนี้เป็นเราต้องเหยียบกัมมี่แบร์
หุย โอ้โห ดูสิทุกคน แมปนี้แมปคาวาอินะครับ สวยงามมากๆ มีแต่ของน่ารักน่ารักเนาะ
เมื่อกี้หนูกวาดถึงอยู่แล้ว
ดูสิ โอ้โห บิงตกเหรอ
ใช่
โอเค ไบร์ทตกไหม
ถึงแล้ว
ไบร์ทไม่ตก
ไม่ตก
บิงมาเร็ว
บิงจะมาแล้ว
บิงมาแล้วบิงเดินกัมมี่แบร์มาแล้ว
บิงจะเข้าห้องแล้ว
อีกนิดนึงบิง
เก่งมา
โอ้โห
กเฮ้ยเราต้องเดินบันไดยากจัง
โห
โห ตอนนี้เราเจอบันไดซับซ้อนมากเลยใช่ไหม
แบบ
โอ้ยโอ้ย
ใช่
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เต็ม เต็มจอเลยเมื่อกี้
เย้ถึงแล้
ถึง
ถึงแล้วเห
ว
แล้ว
รอ โอเคครับตอนนี้เราเจอกับ
เฮ้ย
แมปอะไรเนี่ย เราเจอด่านอะไรเนี่ย
ด่านเขาวงกต
โห
เขาก็สีใส
อ๋อเขาวงกตแบบกระจกใช่ไหม ดูสิทุกคนเป็นกระจกเวลาเราเดินเราชนกระจก
เราเราต้องตามลูกเราต้องตามลูก
เย่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อุ้ยเจอกระจกอีกแล้ว
เฮ้ย อันนี้ยากจัง
ยากมาก
เราต้องตามลูก
เดินตามรูปอะไรดีอ่ะ มันมีรูปเยอะไปหมดเลยรูปเกม
ลูกนั้นแหละ ลูกเกมลูกอะไรพวกนี้
อ๋อ เดินให้ตรงรูป
หนูถึงแล้ว มาเร็วมาเร็วหนูถึงแล้วนะ
อ๋อเจอ
โอ้
เจอรูปอะไรก็เดินใช่ไหม โอเค
มา
ไปทางไหนอะบิง บิงรอด้วย
เย่ได้แล้ว
นี่เจอบิงละ
คือเราต้องห้ามดม
แต่ห้ามโดน
ห้ามโดนไม้กวาดหรอ
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟ
อ๋อ ห้ามโดน ยู เอส บีเป็นปลั๊กที่เสียบคอมใช่ไหม
ไง
ใช่ เป็น เป็นที่ชาร์จก็ได้ ห้ามโดนที่ชาร์จแบต
โอ้ อ๋อ
ว้าวหนูถึงแล้วหู
โอ้
สวยอ่ะ
โห
ว้าว
โอ้ สวยจริงๆด้วย
ไป
ชึบ
โอ้ ตรงนี้ก็สวย
ชึบ ชึบ
สวยทุกด่านเลยนะ
สีเหลือง
เหมือนสายใหม่เลยนะครับอันนี้
สีไหนอ่ะ
อุ้ยลงสีเหลือง
สีเหลือง
บิงลงสีเหลือง โอเค ลงมาแล้ว ตอนนี้นะครับ
เออ
อุ้ยอุ้ย
ต้องเริ่มใหม่เลย
อุ้ย ต้องเลือกบันไดให้ถูกอีกอะ เมื่อกี้ใบเลือกอันกลางนะครับ แต่ว่ามันไม่ถูก เราจะไปข้างไหนดี เลือกคนละข้างเลย บิงไปข้างหนึ่ง
ไม่ได้
ไปไปไปข้างนี้ อุ้ยไปได้ได้ได้เอ้
เย้
เปลี่ยนทรงผมว้าว
จริงด้วย มาเอาทรงผมออกกันก่อ
ดูสิ เราสามารถเปลี่ยนผมได้หลายทรงเลยนะอุ้ยไบร์ทกลายเป็นหัวโล้นเลยเหรอเมื่อกี้
น
เออเดี๋ยวเราเอาสีผมสีอะไรกันดี
ตอนนี้เราเลือกผมแล้วโอ้โห โอ้เมื่อกี้เราเลือกผมใช่ไหมครับตอนนี้เรามาเลือกสี โอ้โหสีอะไรเราเลือกได้ตามใจชอบเลยเอ้าทำไมหน้าเราเปลี่ยนสีไปด้วยอ่ะ
เอาสีเอาสีนี้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเรามาตรงนี้เหรอ
เราเปลี่ยนเป็นสีผิวได้แต่สีผิวแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
เปลี่ยนสีหน้าได้อ๋อ ไหนเอาสีดำสิหน้าดำเราเลือกหน้าได้ด้วยนะว่าโอ๊ย
พ่อ
มองไม่เห็นลูกตาเลย โอเคอันนี้ก็ดีแ
นี่
พ่อดู
ต่ว่า
พ่อดู
พ่ออยากได้ผมสั้นอะแบบเราต้องไปกระโดดเราต้องไปตะลุยด่านอะเราทำผมสั้นก็ดีนะ เราจะได้ตะลุยได้ง่ายๆอ่า
อันนี้ผู้ชายไปหน่อยไหม
ได้อันนี้ได้เป็นผู้หญิงแบบแบบ
น่ารักน่ารัก
สาวมั่นๆเป็นแบบผู้หญิงลุยๆไงโอ้โห
<laughs> แบบโคตรตลกเลยอะ
สีม่วงไปเลยเพราะว่าสีโปรดไบร์ทโอเคชุดนี้แหละแบบนี้แหละได้
นี่มาครับ
ไป
ไปเราจะไปลุยกันต่อ
เฮ้ยมันมีหลายอันนะให้เลือกพี่ไปลองเลือกเอง
ตอนนี้นะครับ
เออนี่ได้อ้าว
ไบร์ทครับ โอ้เราลงมาแล้วว่าไบร์ทเลือกถูกเลยอ่ะ
ทางนั้นแหละถูก
ใช่
โอ้
เตียงไหนอะ
ตรงนี้เป็น
ทางนี้ไม่ใช่
เป็นที่เลี้ยงสัตว์อีกแล้วว่า
เราต้องเดินไปทางนี
หรือว่าเราหลงทาง
้
ไม่หลงไม่หลง
นี่
หลงไม้มาถูกใช่ไหม
ใช่
ถูก
โอเค เราต้องขึ้นกล่องใช่ไหม
กล่องน่าจะใช่กล่องอะ
โอเคเราขึ้นกล่อง
ชึบชึบโอ๊ย
โอ้ยบายบาย
หญ้าเราต้องขึ้นหญ้า
ใช่มันไปยากเหมือนกันนะเราต้องค่อยๆไป
มันคือหญ้าหญ้า มันคือหญ้า
เราจะขึ้นกล่อง อ๋อมันคือฟาง
ใช่ฟ้า
อ่ามันคือกล่องฟาง
เฮ้ยเราเข้ามาในบ้าน
อุ้ยมีลูกไก่ด้วยที่เลี้ยงไก่
รอด้วยไม่หน่อย
ไก่ออกไข่หรือเปล่า
อย่าแย่งนี่หนูเข้ามาในนี้แล้วนะ
ไม่รู้ล่ะ
โอ้น้องบิงเข้าไปรอข้างในแล้วครับ ไปน้องไบร์ทเข้าเลยครับ
นี่
บัสมาถึงด่านเนี้ย
ว้าว เฮ้ยแบบนี้เหมือนมันไม่น่ารักแล้วว่า
อ๋อ แต่ว่ามันยังมีหน้ายิ้มอยู่นะ
อ๋อมีมีหน้ายิ้มอยู่ใช่ไหมอ๋อยังยังน่ารักอยู่ใช่ใช่
โหมีหน้ายิ้มเกือบทุกอัน
โอ้
เพื่อนหนูถึง
เฮ้ยทุกคน
จ๊อบ
แล้ว
ตรงนี้เขาบอกให้เราหยุดอะ
ทำไมเราต้องเข้าไป
เราเข้าปะ
เข้า
เฮ้ยเข้ามาแล้วทุกคน
เฮ้ยเราต้อง
เราต้องเหยียบอันนี้
ต้องเหยียบเส้นสีขาวเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันมีรถ
มีรถจอดอยู่เต็มไปหมดเลยอันนี้
หลายคันเลยมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
เฮ้ย
แสดงว่าตรงนี้ทำเหมือนถนนเลยเนาะ
ใช่
ใช่เป็นเหมือนถนน เราทะลุโอ้ เจอรถไฟครับทุกคน
สวย
รถไฟสวยอะ
รอด้วย
แต่ว่าเราต้องเลือกนะว่าเราจะขึ้นโบกี้ไหน เอาโบกี้กลาง
ได้อ่ะไม่ได
ไม่ถูก
้
ตอนนี้เรามาถึงแมปรถไฟแล้ว เป็นแบบว่าเราต้องเลือกโบกี้เนาะว่าเราจะขึ้นขบวนไหน ถ้าเราขึ้นผิดขบวนอ่ะ เราก็จะตก น้องไบร์ทเลือกอันไหนครับ
เลือกอันสุดท้าย
อันสุดท้ายน้องบิงเลือกอันไหนครับ
อันนี้
อันที่หนึ่งพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม ไบร์ท
เย้ ไปถูก
อ้าว
<laughs> บิงไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรบิงน่ารักมาก ทีแรกบิงเข้าไปนึกว่าถูกอ่ะไม่เป็นไร
ไม
ตอ่นนี้เราให้เลือกอะไรอ่ะ ที่แต่งผมมีทั้งที่คาดผม
ใช่
มีหมวกมีหมวกกระต่ายไหมไบร์ทเราใส่หมวกกระต่ายกันไหม
เอาไปใส่นี่ไปแล้วอะ
หรอโอเคโอเคไม่เป็นไร
ใส่หมวกกระต่ายก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยหูกระต่ายแบบแบบพับลง <laughs> บิงใส่หูกระต่ายแบบอันขึ้นสิที่มันเป็นหูตั้งอ่ะ
ตั้ง
ตั้ง
ใช่สีอะไรก็ได้
สีชมพู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนบิงดูสิ
มันก็เป็นแบบนี้อ่ะ
บิงดูสิเฮ้ยน่ารักอะบิงโอเคเราเราแต่งทรงผมเสร็จแล้วเราจะไปดูกันต่อ
มันตก
ครับหุยห้องนี้เป็นห้อง
ผล
ว้าว
สีใส่ลุง
ไม้
ผลไม้
แล้วก็มีส้มองุ่นสับปะรด
สับปะรด เชอรี่อันนี้อะไรอ่ะ
เชอร์รี่ อันนี้ลูกท้อ
กล้วย เข้าไปกัน
แตงโม
แตงโม
ว้า
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ banana
หน้ากล้วย อันนี้ต้องเลือกอะไร
ว้าว ไบร์ทเลือกเฟรนช์ฟรายเหรอ
หนูเลือกถูก
เฮ้ยจริงปะเฟรนช์ฟรายถูกเหรอโอ้ยเราขึ้นมาแล้วทุกคน
อันนี้เป็นร้านร้านขายฮอทดอก
ร้านร้านขายฮอทดอก
เฮ้ย สีชมพูหรือเปล่า
เอาครับตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เราต้อง
เออ
ไม่ใช่
เลือกขนมป๊อปคอร์น แล้วก็น้ำดื่ม
โอ้ย
อุ้ย ป๊อปคอร์นสีฟ้าน้ำดื่มสีฟ้าหุยดูหนังดูหนังอันไหน โอ้ยป๊อปคอร์นสีฟ้าน้ำดื่มสีฟ้า แล้วก็ดูหนังฝั่งนี้ฝั่งดาว แล้วก็หนังชมพูหรือหนังดำเอากล้องชมพูหรือกล้องดำกล้องชมพูไป
ผิดหรือว่าผิด
ถู
เอ้ยถูกอันสุดท้ายแล้ว
กต่อไป ต่อไปเราจะเอาฟิล์มอันไหนฟิล์มฟ้าหรือฟิล์มดำให้บิงเลือก นะครับบิงไปฟิล์มดำ
เย้
เย้
ไป
อุ้ยบิงเก่งจัง หนูดวงดีมาก
พ่อนี้เป็นแบบ
โอ้ป๊อปคอร์นระเบิด
ป๊อปคอร์นนี่ไง
นี่เราต้องเราก็เลยถือป๊อปคอร์นใช่ไหม
นู ว้าว
โอ้ย
เออ
บายบายถือป๊อปคอร์นไปด้วยโหป๊อปคอร์นลอยครับป๊อปคอร์นลอยป๊อปคอร์นมันสุก
เยอะเกิน
ตกลงไปในกล่องป๊อปคอร์น
อันนี้ต้องเอาคัพเค้ก
โบ
โบโบโบ
แบบโบแต่ว่าเราไม่มีโบเราก็
โบเป็น
เราไม่มีโบเราก็เลยถือเค้กใช่ไหม
เลยเอาคัพเค้ก ใช่
โอเคเราจะข้ามไปให้ถึง
ถึงแล
ถึง
้วพ่อยังพูดไม่จบเลย
น่ารักมาก
เอ้ย อ๋อบิงตก
เฮ้ยเราเจอด่านเลือกเลือกที่ติดผมอีกแล้วเหรอ
อันที่ติดผมแบบนี้ไหม
หรือว่าเป็นที่ติดที่ติดคออ่ะ
เออของเราของไบร์ทมันเต็มแล้วอ่ะ
ของไบร์ทเต็มหัวเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไบร์ทลองเลือกดูพ่อพ่ออยากเลือกอ่ะอันไหนก็ได้เอาสีดำสีดำจะได้ชัดๆ
อันไหนอ่ะ
เอาสีดำลูก อ๋อติดข้างหลัง
มันติดแบบเยอะแล้วอะ
ไม่เป็นไรลูกน่ารักดีเราต้องติดให้ครบนะแมปเนี้ย
พ่อ
จ๋า
ดูน่ารัก
ไม่อยากติดอ่ะ
ใช่ ได้ลูกไม่ติดก็ไม่เป็นไรน่ารักมากน้องไบร์ท
ไป
อันนี้
เราจะเลือกกันไหนดี
เฮ้ย
อันนี้
อันนี้เราบิงเคยผ่าน
ไบร์ทเลือกสีชมพูเหรอ
ไว้
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไบร์ทรีบ
ไม่ใช่
เอาเนี้ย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 
ลงเลย อันนี้อ่ะใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่อ่ะสีแดงมันคืออันนี้
เราต้องเอา สีครีมสีครีมน่าจะใช่เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วพอเลือกบันไดเสร็จก็ต้องมาเลือกประตูอีก
มีชีแบบเชื่อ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  เชื่อเชื่อเชื่อเย
โอ้ไบร์ทเข้าได้้ ทุกคนครับ เราเหมือนเข้ามาในห้องว่างเปล่าอ่ะอ๋อมันเป็นแบบทางลงครับ
ชึบ
เราต้องหาเจอทางลงให้ได้
ชึบ
โหเราต้องลงไปเรื่อยๆเหมือนลงไปชั้นใต้ดินเลยอะไบร์ท
ได้แล้วบิง
เจอแล้วเจอทางออกแล้ว
มาเร็ว
แล้วขอนำ
ว้าว
ว้าว
หน้า
เราเจอเจ้าชายกบหรือเปล่า
ว้าว ใช่โก
ใช่ไหมเป็นกบใส่มงกุฎใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยวิ่งไม่ถูก
ฮะ เราไปจุ๊บเจ้าชายกบกันไหม
ไม่เอาไม่เอาเออ
ถ้าเราจุ๊บอะกบก็จะกลายเป็นคนเลยนะ
แดะ ใช่เจ้าชายก็เป็น
โอ้เราเจอเจ้าชายกบด้วย
ค่ะ
ว้าว
อุ้ยเราใกล้จะถึงจุดจบยังเนี่ย
น่าจะใกล้แล้วแหละใช่
ใกล้แล้วนะดูสิทุกคน
เอา
ว้าย อันนี้อันนี้
ตอนนี้เหมือนขึ้นปราสาทเลยใช่ไหม
จะต้องทายให้ถูก
อ๋อมันจะมีบันไดที่หายไปใช่ไหม
แหละ
อุ้ยบิง โอ้ยไบร์ทเจอบันไดที่หายไปแล้ว
เชือบ
รอน้องด้วย
โห
อันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
โอ้เราเจอที่ติดหัวอีกแล้ว หัวไบร์ทจะเต็มแล้วว่าเอาอันไหนดีเอาอัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้แบบวิบับ
อ๋อเป็นแบบวิบวับไง
โห
โอ้ เป็นดอกไม้วิบวับครับทุกคนน้องบิงมาย่างไบร์ทดู
สวย
มาแล้ว
สิ บิงอยู่ตรงนี้นี่
ไป
บิงเรียกยัง
เลือกแล้ว
ไหนดูสิ
หัวใจ
โอ้
ใจ
ดูเป็นธีมสีชมพู
หัวใจ ตอนนี้นะครับน้องบิงน้องไบร์ทก็แต่งตัวเต็มยศเลยอะมีแต่ของหวานๆของน่ารักทั้งนั้นเลยเราจะไปเข้าประตูมิติอันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเจออะไร
มันจะมีคำว่า
ชิเกะชิเกะ
ว้าว
ว้าว
เราเจอม้าหมุน
ม้าหมุน
โอ้ม้าหมุนน่ารักอ่ะ
อันไหนอ่ะ
สีชมพูสีสีม่วงสีม่วง
เอ้าเราขึ้นม้าหมุนอันกลางไม่ได้เหรอ
ไปขอสีนี้
โหเราต้องมาขึ้นอันนี้
สีม่วง
โอ้ไบร์ทเราอยากขึ้นม้าหมุนอันตรงกลางอ่ะ ถูกยัง
ไอ้ถูก
ถูกสีม่วง
สีม่วง
ม้าหมุนสีม่วง
หนูขอน้ำหน้า
ไป เราจะทะลุมิติไปต่อครับเราจะเจออะไรต่อไอติม
เออ
ไม่ใช่
โอ้เราต้องเลือกประตูไอติมเหรอไบร์ท
ไม่ใช่
โอ้มีมีประตูเยอะเลยอะ
อ้าวหนูไปไม่ได้
อ๋อเรารู้แล้ว
โอ้อันนี้นะครับเราจะเดินตรงไม่ได้เนาะเราจะเดินตรงข้างหน้าไม่ได้เราต้องเข้าประตูไปเรื่อยๆ
อันนี้ เก่งมาก
เก่งมากบิง ถึงแล
ว้า
ร้านไอ้ติม
ว
เข้าไปที่ร้านไอติม
โดนัท
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบโดนัทเป็นแบบท่องแท่งช็อกโกแลต
ใช่ เฮ้ย
ท่องช็อกโกแลต
ไม่ใช่แท่ง
แท่งช็อกโกแลต
เขาต้องพูดว่าแท่งช็อกโกแลตไหนพูดซิ
แท่งแท่งช็อกโกแลตเมื่อกี้จะไม่
ช็อกโกแลต
<laughs>
ช็อกโกแลต
เออ
เมื่อกี้จะพูดผิดพูดผิดเองนะ
ว้าวเราเจอที่เลี้ยงปลาแล้วเหรอ
ปลาให้ตัวอะไรมันอยู่ในน้
อ๋อตัวบีเวอร์
บีเว่
บีเวอร์น่ารักอ่ะ
โอ้ยตรงนั้นมีน้ำตกด้วยเหรอ
น้ำตก
อ้าวอ้าว
เฮ้ยเราต้องเข้าน้ำตก
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
ว้าโอ้ไฟจะ
เราเจอที่แต่ง
ว้าว
แต่งได้ไหม
หัวอีกแล้วแต่ว่าหัวเราเต็มเลยอ่ะ
นี่หนูแต่งยูนิคอร์น
โอ้โห
แต่งอีกไหม
อ่ะแต่งอีกเอาให้เต็มยศเลย
มาแต่งอีก
เอ้า
<laughs> ใส่ได้ป่ะไบร์ท
เริ่มเต็มแล้วใส่ได้อยู่
ไป
อ๋อ
ยังเห็นอยู่
เฮ้ยอันนี้ทำไมเป็นหน้าคนเยอะเลยอ่ะ
แคคเกอร์
นี่ก็มัดเมลโล่มัดเมลโล่แคคเกอร์มัดเมลโล่มัดเมลโล่แคคเกอร์
มาเมโลมาเมโลแคคเกอร์
โอ
อัน้นี้เป็น
ไปปิกนิกจริงๆด้วย
เฮ็ด
เราต้องเดินตามเห็ดใช่ไหม
หอเอ็ดรอเห็ด ถ้าอยากลงไปดูเต็นท์ไหม
โอ้ยข้างล่างมีเต็นท์ด้วยใช่ไหม
อยากไปลงไปดูไหม
โอ้เต็นท์น่ารักอ่ะ
พี่วาลองลงไปดูสิ
ไม่เอาเดี๋ยวไปต้องขึ้นมาอีก
อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ที่กินข้าว
อ๋อเราต้อง ห้าม
ห้ามโดนอันที่มีมดอยู่
ห้ามโดน มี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 ตัวอะไรเนี่ย
มด
มด
ใช่
น่ากลัวตาย
อ๋อไบร์ทจะนั่งกินข้าวตรงนี้เหรอ
ว้า
หู
ผีเสื้อ
ใส่ปีก
โอ้ มีที่ใส่ปีกด้วย
ไม่รู้ไม่รู้แล้วว่าไปจะเลือกอะไร
ฮะเมื่อกี้ไบร์ทบอกใบลือ
ไม่รู้ <laughs> นี่ไง
<laughs> โอ้โหเข้ากันเลยอ่ะสีม่วงทั้งตัวเลยเหรอ
ปีก
นี
ไม่ใช่สีม่ว่ง สีม่วง
ขอหมูดู
ไหนดูบิงสินี่บิงมาแล้วบิง
หืม
นี่ไบร์ทกับบิงหันหน้าเข้าหากันแล้ว
ผีเสื้อพ่อแบงค์หนูกลัวมากเพราะมันคือผี
หู ฟองสบู่แล้วก็ต้อง
เฮ้ย
<laughs>
เอาฟองสบู
ฟองส่บู่นี่ไง
โอ้เราเจอปาร์ตี้โฟมอ่ะเนี่ย
อ้าว เรา <laughs> ต้องอย่าฟองสบู่
โอ้ปาร์ตี้โฟมปาร์ตี้โฟมโอ้โหตอนนี้นะครับเราเดินตามฟองสบู่ไปเรื่อยๆระวังตกนะครับทุกคนโค้งไปเรื่อยๆแล้วไปลงตรงโน้น
โอ้โห ชึบ ชึบชึบ
หนูขอน้ำหน้า
พ่อแบงค์เก่งอ่ะ
หนูขอน้ำหน้า
นี่เห็นไหมล่ะทุกคนเราเจอทางออกแล้ว
ว้าว
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
สีมิ้น
คัพเค้กเหรอ
สีนี้
เบลสีเอ้ย
หนูว่าสีชมพู
ไปว่าสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
หนูว่าสีชมพู
เอ้ยสีมิ้นสีมิ้น
อ่ะสีมิ้นสีมิ้น
ไปเปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
ผิด
ผิด
ถ้าไม่ถูกก็คือ
เฮ้ยสีมิ้นถูกครับ
สีมิ้นยังไม่
ลง
สีนี้เหรอ
ถูก
ถูกครับ
ถูก
นี่ขึ้นสีมิ้นมาบิงไบร์ทรอตรงนี้หันไปมองน้อง น้องจะลงสีมิ้นแล้วต
ไง เยู้มินทะลุออกมาเลยอ่ะ
้ บิงทะลุออกมาได้
รอด้วยหนูอยากน้ำหน้า
อันนี้เป็นบันได
บันไดวนนะเพราะแบงค์เลือกสีชมพู
ไปเลือกสีฟ้า
หนูเลือกสีชมพู
ไปเลือกสีฟ้าเหรอ
หนูเลือกสีชมพูกับพ่อ เย้
จริงด้วยใบเก่ง
สีฟ้าถูกอุ้ยด่านกล่องเหมือนสควิดเกมเลยอะ
รอด้วย
เยอะจัง
อ๋อแต่เราไปได้ทุกกล่องนะ
อยากเป็นคนน
ใช่ไปได้ทุกกล่อง
อ๋อกล่องไม่แตก
ำหนูอยากเป็นคนนำหน้า
เอาอันนี้แล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้มียูนิคอร์นเยอะเลยไบร์ท
เอาสีนี้ ไม่ได้
อ้าว
สีชมพู
สีชมพูลองไปยัง
ไม่รู้
หนูลงแล้วหนูลงหมดแล้ว
อ่ะลองสีชมพูสิ
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยได้ได้ได้ทุกคนเราเจอแล้วอันสีชมพู
ได้ เฮ้ยอันนี้เป็นน่ารัก
ว้าว
ว้าว อันนี้เป็นรูปอะไรอ่ะเป็นของเล่นเหรอ
ของเล่น
อ๋อนี่เป็นของเล่นเอาไว้พกติดตัวไบร์ทไบร์ทไปเอากระต่ายกระต่ายเราชอบ
หมี
นี่
เย้ทุกคนเรามีสัตว์เลี้ยงประจำตัวแล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ
บิงบิงเป็นหมี
บิงเป็นหมีบิงก็น่ารักดูสิทุกคนมีสัตว์เลี้ยงประจำตัวคนละหนึ่งอย่าง
ไป
ไป ว้า
อ๋อนี่เป็นแบบเหมือนหนังฝรั่ง
ว
ใช่
หนังฝรั่ง
มันฝรั่งกลม
ที่แม่เคยกินมันเป่าได้
ๆใช่ใบเป่าเป็นยัง
ว้าว
เป่าไปแล้วใครสอนเป่าพ่อแม่สอนเป่า
เก่งมาก อุ้ยอุ้ยใบตก ทำไม
ยินชนะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แหละ
แล้ว ชนะหลายครั้งเลยอ่ะ
ใช่หนูอ่ะไปไวมากเลยแมปเนี้ยมันไม่น่ากลัวด้วยใช่ไหม
ใช่
มี jump
เฮ้ย
อู้
scare ไหม
มีฝนตก
ฝนตก
ว้าวแสดงว่าเราต้องรีบไปนะมีร่มใช่ไหม
ใช่มีลมแล้วก็
มีร่มไหม
ก้อนเมฆเราห้ามเหยียบก้อน
มีก้อนเมฆ
โอ้
เมฆ
ระวังนะก้อนเมฆอาจจะเจอฟ้าช็อตฟ้าผ่า
ชึบ
มันไม่ช็อตมันจะหล่นแล้ว
ชึบชึบ
อ๋อ
ตาย
เนี่ยมีไฟฟ้าเลยเป็นก้อนเมฆอันไหนอะ
ใช่ โอ้ยอาจีอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะใส่ลุงเหรอ
ใส่ลุง
ไม่ว่านี้ผิดชัวร์แต่ว่าใบลงมา
อ๋อ ผิดไหม
ลงมาเฉยๆค่ะ ถูกถูก
ถูกไหม
ถูกแล้วไปทางไหนอ่ะ
ถูกขึ้นไป
ถูกแล้วขึ้นไป
อ๋อเป็นทางเดินแบบ
แต่ต้องลงมาหรือขึ้นไปกันแน่เนี่ย
ใช่
วะ
ขึ้นบอลลูน
หนูว่าอันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องขึ้นไปอีก บิ
ไม่ใช่
นเข้าสู่โลก
บี
ไปไป วู
ว้าวถึงเส้นชัยแล้ว
้
เย้ถึงเส้นชัย
เย่ถึงเส้นชัยแล้วครับทุกคน
ที่เส้นชัยก็ยังมีของเล่นให้อีกนะ
เหรอ
จริง
ว้าวนี่
เพื่อนเพื่อน
ที่เส้นชัยสวยอ่ะ นี่เราถึงเส้นชัยแล้ว
ไม่อยากไปเล่นอีกอ่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคเฮ้ยมีเพื่อนๆมาถ่ายรูปกับเรา <laughs> โอเคนะครับแล้วนี่ก็เป็น
เฮ้ยเฮ้ย
เกม Roblox ใน map Kawaii น่ารักมากๆมีแต่สิ่งของน่ารักทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่น่ากลัวไม่ตกใจ
ไม่อยากเล่นเล่นอันนั้นอ่ะ ว้าวแมว
เด็กๆครับเกมนี้เหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงแล้วเนาะแล้วก็เด็กๆเล็กเล่นได้ไม่น่ากลัวนะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกด
ใช่
กด
ติดตาม
อ๋อ
ติดตามเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้
ปี
ให้ช่องบิงไว้ด้วยนะบ๊ายบาย
ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
เฮ้ยเพื่อนตามหนูมาไม่ใช่